สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปคือไม่ว่าง ใช่ ไม่ว่างเลย ผมต้องไปเรียนครับ มันเลยไม่ว่าง และในคลิปที่ผมบอกว่าผมจะมาเล่นไอ้นั่นน่ะเกมผีอ่ะ ขอเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมอ่ะ ผมจะได้เล่นกับเพื่อน เพราะว่าเล่นคนเดียวมันน่าเบื่อ มันเป็นเกมผี ใบ้ไว้ให้ว่าคือเกมผีรถไฟแค่นั้นแหละ มา ผมจะให้ดูเมืองที่ผมสร้างนะ แบบเล่นแบบ ครีเอทีฟ นะ แบบเสกของได้ ไม่ได้เล่น Survival แต่ถ้ามีเวลาแล้วก็เวลาเหลือก็จะเล่น Survival ให้ดู แต่อันนี้เอาเป็นแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Survival ก่อน รอโหลดกัน <laughs> Minecraft โหลดนาน เสร็จแล้ว โอ้โห แหลก เก็บของก่อน เก็บของก่อน เก็บ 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 โอเค โอ้โห เก็บของ แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ของก่อน โอ้โห อันนี้ผมจะทำเป็นแบบ สะพานอัตโนมัติอะ เวลาเดินแล้วมันแบบ เวลาเดินแล้วมันจะมีสะพานขึ้นมา แต่มันปูดเปรี้ยว เดี๋ยวให้ดูว่าสร้างอะไรบ้าง เดี๋ยวตัดขึ้นไปด้านบนเลย เดี๋ยวให้ดู ปั๊บ จุ๊บ โอ้โห โคตรสูง ดิ เกือบสูงกว่าก้อนเมฆแล้ว เดี๋ยวจะไหลลงให้ดูว่าสร้างอะไรบ้างนะ มา สาม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อันนี้เป็นถ้ำ อันนี้ก็จะเป็นไออะไร เรียกว่าอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นวาร์เดน อันนี้ห้องอาบน้ำ อยากรู้ไหมอาบยังไง เข้ามา ปิดประตู เปิดน้ำ ปิดน้ำ ง่ายๆ แล้วก็ที่แต่งตัว จะไปยังต่อไปกัน วาร์เดนเสียงโคตรดัง เฮ้ยลงไปสิ ต่อไปก็จะเป็นที่ซื้อของ ถามว่าซื้อไง ดี จี อี ซี ซื้อแบบง่ายๆ ไป ซื้อได้หมดเลยนะตามอันนี้ อันนี้จะเป็น อ่า ที่ไปตี Ender Dragon มังกร อันนี้ก็จะเป็น สโนว์ อันนี้จะเป็นนรก อันนี้เป็นแบบป่า มีกบด้วย อันนี้เป็นอูฐ ทะเลทราย อันนี้ โอ้โห เป็นไบโอมปกติ อืม อันนี้เดี๋ยวค่อยดูที่หลัง อันนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าว มีอะไรเยอะแยะ อันนี้ก็จะ เป็นที่เอนชาร์จที่อะไร แล้ว แล้วก็ที่ตีบวก แล้วก็ชั้นล่างสุดก็เป็นห้องนอน มีเจ้า ชื่ออะไรวะ ไม่ลืม แล้วก็มีหมอนนุ่มๆ ชื่อกบ อยากรู้ไหมห้องนี้คืออะไร เออ ผิดห้อง มาห้องนี้แหละ ทุกคนก็น่าจะรู้ โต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  มันจะมีแท่งขาวๆอยู่ ก็ ที่ทรมานวิลเลจเจอร์ โคตรตึง มีที่ทรมานวิลเลจเจอร์ด้วย นอนก่อน นอนก่อน นอนกับหมอนนุ่มๆ กบ เออ นอน ก็อันนี้ก็เป็น อี พี แรกที่มาทำ Minecraft โอเค ด้านนอกก็จะมีที่ตกแต่งอะไรนะ มีตรงนี้แล้วก็ป่า มี มีผึ้งด้วย ผึ้งกำลังมา ไอ้นี่ดอกไม้ ดูดน้ำผึ้ง ไอ้ดูดน้ำหวาน แล้วก็เป็นป่า เออ แหลก โคตรแหลกอะ สร้างอย่างเยอะอะ โอ้ย อะไรเนี่ย อื้อหือ โคตรแหลก แหลกเพราะไอ้อันเนี้ย อ่ะ เราก็จะดูปราสาทนะฮะ นี่ นอนก่อน แม่งไม่เห็น ยังไม่มืดแค่ฝนตก นี่ เป็นไง เปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยนสีได้ด้วย โคตรตึง มาดู เอาสีเขียวออก นี่ เป็นไง โคตรเฟี้ยว อันนี้ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้ อันนี้เป็นสีม่วง สีเหลือง สีเขียว ตรงกลางค่อยดู แล้วสีแดง สีฟ้า สีส้มอะไรแบบเยอะๆ มาถึงเวลาดูตรงกลาง จริงๆมันก็ไม่ค่อยอะไร โอ้โหแหลก จริงมันก็ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่หรอก แค่นี้ อ่ะเครื่องแหลกก็ขออภัยด้วยนะ เพราะสร้างโคตรเยอะ แล้วก็มีอันนี้แหละ เนี่ยทางลงไปถ้ำ อยากรู้ไหมถ้ำคืออะไร มา เดี๋ยวจะฟุบ เอาไว้เล่นออบบี้ โห เล่นไงวะเนี่ย มาเล่นเลย ทางนี้ จุ๊บ ติด ติดอะไรนะ อ๋อ มา จุ๊บ ปึ๊บ ดู อันเนี้ย โดดยาก โคตรอะ ติดด้านบน ไปต่อ โห โดดโคตรยากอะ มันติดอะ โอเค เราอยู่ตรงนี้ จุ๊บ โอ้ มันโดดไม่ได้ ใครสร้างมัน ตัวเองสร้างดีวะ ไม้ โดดไปแล้ว ลงแล้วโดด แล้ว อื้อหือ ติด อื้อหือ แหลก อื้อหือ มาทุกอย่าง ครบทุกหมด ขึ้นมาแล้ว โดดไป ไข่แม่งสร้างวะเนี่ย เออ กูสร้างนี่ว่ะ เออ แล้วโดดไป เออ นี่แหละ แล้วมันก็จะมีไอ้นี่ห้ามไปตีนะ ใครอยากรู้ก็ลองโหลดไหมครับ มาเล่นแล้วก็ลองวางนี้แล้วก็ตี สร้างบ้านสวยๆก่อนนะ แล้วค่อยวางนี้แล้วก็ตี มันถึงจะได้ความดี เราก็จะพาไปดู จุดที่ลึกที่สุดของโลก มา ไหลยาวๆ ติด โอ้ ไป มันก็อาจจะมืดหน่อยนะ เพราะมันลึก มาป้าอยู่ได้ หืม คนลึกอ่ะ โห โคตรลึก เนี่ยถึงแล้ว อยากรู้ไหมด้านล่างมีอะไร เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เนี่ยด้านล่างมันก็ จะ อ้าวตกแม่ไปเลย ฮะ อะไร ทำไมไม่ล่วง อ๋อ ติดอะไรนะ ฮะ เฮ้ย ทำไมไม่ล่วง เฮ้ย ทำไมไม่ล่วงอะ เฮ้ย โคตรตึง น้ำก็ไม่ไหล ไป ดูอย่างต่อไป ถึงแล้ว โอ้โห ถึงสักทีแม่งกว่าจะถึง มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนเรือท่าเรือ แล้วก็มีคุณลูกค้านั่งอยู่ด้วย สวัสดีครับ แม่งตี แล้วก็จะมีอ่ามันบลาปลานะ อ้าวปลาการ์ตูน มันชอบมาติดบั๊กตรงเนี้ย แปะ นี่ครับ แล้วก็มีสวนเล็ก แล้วก็มาตกปลาครับ เขตนี้แหละ แล้วก็ที่ปลูก sugar cane sugar cane ไปไหน ฮะ sugar cane ไปไหนวะ มันไม่รู้อะ แล้วก็มีปะวะ ก็ไม่มีอะไร มีปะวะ อ๋อมี ตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้าน และข้างๆหมู่บ้านมันก็แบบพิเศษมาก นี่ โหลดก่อน เฮ้ย โหลด โหลดดิ เฮ้ย แมป เออ โหลดให้หมด อยู่ต่ำๆ อืม เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านประมาณนี้แหละ แล้วดูข้างๆหมู่บ้าน What the hell แล้วดูอันต่อไป ตรงไหนวะ ลืม อืม